เอโกะถึงร้านสู้พี่หมีซีฟู้ดนะ วันนี้เรามีหอยนางรมประมาณ 200 ตัว เดี๋ยวไปแข่งกันไป สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ช่องเอโกะ So Hungry นะครับ แล้วก่อนหนึ่งก็ต้องบอกทุกคนว่าเราไม่ใช่เอโกะนะจ๊ะ แต่วันนี้เรามี item แทน หอยนางรมจำนวน 200 ตัว เราจะมาแข่งกันกินหอยในโต๊ะนี้เลย ซึ่งกติกาง่ายๆนะครับ เรามีผู้เล่นพร้อมอยู่แล้วทั้งทางฝั่งซ้ายเป็นเอโกะ แพลนไปเลย แล้วเรามาดูฝั่ง ขวามือของเรานะครับ ก็คือน้องโมโมกะนะฮะซึ่งกติกาง่ายมากนะฮะก็คือเรานะฮะจะให้ทั้ง2คนนะนักแข่งทั้ง2คนมาหยิบหอยออกไป ตามเท่าที่จะกินเลยเราจะมีเวลาให้ 15 นาที ซึ่งใน 15 นาทีเนี้ยทุกคนต้องกินหอยที่เอาไปให้หมด ถ้ากินไม่หมดนะฮะเราจะไม่นับนะครับ แล้วเราเนี่ยเราจะเอาหอยเนี่ยมาเรียงให้สูงที่สุดใครเอาหอยเรียงได้สูงที่สุดคนนั้นชนะสำหรับคนที่แพ้มีบทลงโทษแน่นอนนะฮะเราจะใช้ปืน ยิงเลยนะครับพร้อมหรือยังสองท่าน
ชิวมาก
พร้อมแล้วนะ ฝั่งนี้พร้อมไหมจ๊ะ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วถ้างั้น
พร้อมยิง
รอสัญญาณจากผม เดี๋ยวผมจะเดินไปกดเวลาแป๊บหนึ่งกล้องดูเวลาเลย ดูเวลาเลย เราจะมีทั้งหมด 15 นาทีนะครับ พอ 15 นาทีผมให้สัญญาณปุ๊บทุกคนลุกมาตักตามที่กินเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าแต่ละคนมีวิธีการกินยังไงนะครับ พร้อมนะ พร้อมนะ 3 2 1 เริ่ม มา ตอนนี้เริ่มนะ ถอยหลัง โมโมกะเริ่มจากหยิบอย่างละเมียดละไมนะ เอโกะยืนมองอย่างไม่สนใจ หยิบจานมา อันนี้นะฮะเราหมดเวลาไปกับ 10 วินะฮะกับการ เลือกหอยนะกับการเลือกหอยเลย โหเอโกะเอาน้ำจิ้มไปเลย เอาน้ำ เป็นการวางแผนกลยุทธ์นะครับ ฝั่งนี้เป็นการวางแผนกลยุทธ์ที่ว่าขอน้ำจิ้มก่อน เฮ้ยโกะใจเย็นให้น้องบ้างโกะ
นี่มันกระเจียวเทียวเราจะเอาหอยกระเจียวด้วย
โอ้โหเอามาหมดเลยนะฮะ เราจะดูวิธีการกิน หมดไปแล้วเกือบ1 นาทียังไม่มีใครเริ่มกินเลยนะยังไม่มีใครเริ่มกินเลย เป็นไงกันบ้าง เอาละ อันนี้นะฮะจะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะฮะแต่กินแบบไทย ตอนนี้เอโกะยังไม่เริ่มหยิบหอยเลยนะเอโกะยังไม่เริ่มหยิบหอยเลยยังเล็งอยู่ว่าจะเอาไงโมโมกะหยิบไปแล้วกี่ตัว4ตัว เก็บ4ตัวเอ้ยโทษนะเอโกะรออะไรเนี่ยเอโกะรออะไร
ลองให้น้องหยิบเสร็จ
เอโกะรออะไรโอ้โหมีการให้หยิบรอก่อนด้วย
น่ากลัวว่ะมันต้องมีแผนชั่วร้ายแน่เลยอ่ะ
โมไม่ใช่ตลาดหยิบได้เลยไม่ใช่ตลาดเวลามีจำกัด
โอเคเริ่ม
แหม เริ่มเลยโอ้โหเอาแล้วเดินใจเย็นอย่าอะไรเธออะไร เอโกะ โอ้โหเอาแล้วกินเลยครับตอนนี้ไม่ต้องสนใจกันไม่ต้องสนใจกันแล้วกินได้เลยไม่ต้องสนใจกันแต่ละคน เอ้ยฝั่งนี้มีแอบย่างไหมแล้วว่างย่างไว้รอแล้วด้วย เรียกว่าเป็นวิธีการส่วนตัวนะ
เป็น item
บอกเลยนะคลิปนี้เราไม่เน้นสวยเราไม่เน้นสวยเราเน้นปริมาณ ใครกินหอยให้เยอะที่สุดแล้วหอยเนี่ยมันเรียงให้สูงที่สุดนะเราจะไม่พูดไม่จากันเลยเป็นไงโมกะเริ่มยังเนี่ย
แล้วเขาปาก
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วฝั่งนี้เป็นไงมั่งเฮ้ยโอ้โหกลยุทธ์อันนี้แกะก่อนกินฝั่งนี้แกะก่อนกินกล้องมานี่ดิ
อร่อยว่ะ
<laughs> แกะก่อนกินมาดูฝั่งนี้ กล้องมานี่แล้วฝั่งนี้แกะก่อนกินนะฮะ
มันจะไม่ได้
โม โอ้ฝั่งนี้กุลสตรีไทยนะกุลสตรีไทยกินอย่างไทยๆนะเป็นไงบ้างเอาบีบตัวแรกบันเจิด
ตัวที่สองแล้ว
อันนี้เขาไม่นับเลยนะ
เอายัง
เขาไม่นับเลยนะ คือเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงหยิบน้ำจิ้มมาก่อน
ไหนก็ได้
โอ้โหเอาแล้วเอาแล้วที่เข้าปากแล้วเข้าปากแล้วฝั่งนี้เข้าปากแล้ว เป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อย <laughs> โอเค
ให้แบบกินเหมือนคนปกติก่อนก็ได้
นี่โชว์ก่อนโชว์ก่อน
โชว์ก่อน
อันนี้เวลาไปเท่าไหร่แล้วเวลาไปเท่าไหร่แล้วผ่านไปเกือบ4 นาทีโมกากินไป2ตัวเฮ้ย
มาก
โทษนะ จะเลี้ยงหอยยังไงวะกินไป2ตัวเนี่ย
เรียงแนวตั้งได้ปะ
โอเค ฝั่งนี้เป็นไงมั่ง จริงๆนี่ฝั่งนี้เลี้ยงหอยรอได้เลยนะชนะแล้วโหนี่ดูวิธีการของเขา ทำเป็นยำเลยนะทำเป็นยำเลย
กินตัวเดียวไงเต้น
ไม่อยากเดินไปฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นแม่งกินเป็นผู้ดีเกินไปวะ <laughs> ไม่อยากเดินไปฝั่งนู้นเลย
อีผี
เอาแล้วโอ้โหอันนี้กินทีละชิ้นนะกินทีละชิ้น
มันร้อนแน่ๆเลยอ่ะ
โทษนะโมโมกะตั้งใจจะกินกี่ชิ้นวะ
5 ชิ้น
5 ชิ้น 5ชิ้น 5 ชิ้นมาแข่งทำไมวะ
5 ชิ้นก็กิน
จะเหลือ10 นาทีแล้วนะจะเหลือ10 นาทีแล้วเร็ว
ย่างอร่อยมากไม่แบ่งด้วย
ย่างอร่อยมาก โมโทษนะไม่เข้าใจกติกาหรือเปล่ากินแข่งเว้ย
ไม่เกี่ยวดิ
กินแข่งเข้าใจกติกาวะเนี่ย
คนละ เราไม่ได้มีพรสวรรค์เหมือนเขา
กินแข่งวะเนี่ยไหน
นี่เขาก็ดูออกจะดูดีจานหนู ทุเรศ
ดูเล่ด้วย
ทุเรศ
มีการดูเล่ใส่กันด้วยตอนนี้สู้กันนะฮะระหว่างกุลสตรีไทยอันนี้เล่าได้ไหมใส่น้ำจิ้มอะไรสีดำๆเนี่ย
ช่วยอยู่ค่ะ
ใส่โชยุนะใส่ความเป็นญี่ปุ่นเข้าไปเป็นไงบ้างครับ อร่อยนะจ๊ะจริงๆรู้ผลแล้วมั้งเนี่ย อะไรไม่เอา โอ้ยร้อน มีการโกงกันเกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ8นาทีนับถอยหลังนะจ๊ะ8นาทีนับถอยหลัง โอ้โหอันนี้นี่ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ย เรียกว่าไม่ต้องเรียงไม่ต้องนับแล้วนะ โมอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับว่าอันนี้มันเจ็บแค่ไหนไม่รู้ใช่ไหม ไม่รู้ใช่ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหน
ไม่อยากโดนอะ
ไม่รู้ใช่ไหมถึงทำแบบนี้
อยากโดนอะ
โอ้โหยังมีความละเมียดมานั่งเรียงอีกนะ โมพี่อยากให้เราชนะมากๆเลยเนี่ยทำยังไงดี เอโกะ ไม่อ่อยให้น้องหน่อยเหรอ
เอออ่อนให้หน่อยดิ
ไม่อ่อยให้น้องหน่อยเหรอ
นี่ไงอ่อนด้วยกันเอามาทั้งหมดเพราะถ้ากินไม่หมดมันลบแต้ม
อ๋อกินไม่หมดลบแต้มนี่
ของตึงเหรอ
ตอนนี้เวลาที่ผ่านไป เหลืออีก7นาทีครับผมอีก7นาทีตอนนี้นะฮะเราไม่มีใครมาเอาหอยตรงกลางเลยนะ หอยตรงกลางนี่เรียกว่านิ่งเลยอ๋อมีโมโมกะมาเอาแล้วรอบนึง
เติมแล้ว
ใช่ไหมมีโมกะมาเอาแล้วรอบนึงเติมแล้วนะจ๊ะ หอย แล้วก็จิ้มซีฟู้ดด้วยนะ
เอ้ยหนูไม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะมันเผ็ด
นี่ฮะปากเปิกเลอะไม่สนใจไม่สนสวยนะงานนี้ไม่สนความสวย เราสนเอาแล้วรอบที่3หยิบไปทีละ2ตัวเมื่อยขาว่ะ หยิบไปทีละ2ตัวเมื่อยขามาก นี่บนโต๊ะหมดแล้วข้างล่างยังมี ข้างล่างยังมีเราเหลืออีกเหลือเยอะเหลือเยอะ ตอนนี้เหลือกี่นาทีละเหลือกี่นาทีละ แอดไปแล้วอีก6นาทีครับผม
เอาหอยไปคืนได้ปะ
เอาไม่ทันแล้ว
กินไม่ทัน
ห้ามเอากลับมาคืนอันนี้กติกาของเราห้ามเอากลับมาคืน
โดน
ฝั่งญี่ปุ่นว่าไงจ๊ะ
ดีค่ะ
ฝั่งญี่ปุ่นดีค่อยๆแคะค่อยๆแคะคำนี้ว่าไงคำนี้ว่าไงสดแล้วยกสด ยกสดคำนี้รับเข้าไปหอยทั้งหมดนี้ฮะหอยนี้นะมาจากร้านสู้พี่หมีซีฟู้ดเรียกว่าเป็นไงหอยอาการเป็นไงบ้างฮะ
ไปแล้วไม่ หอยอร่อยมาก
หอยอร่อยมาก
ใช่มันเนื้อมันแน่น
ตอนนี้ก็นะฮะอยู่ในขั้นตอนการแกะอีกล็อตที่2โหไม่ต้องนับแล้วเนี่ยว่าไปถึงไหนถึงไหนแล้วเนี่ยซึ่งร้านพี่หมีซีฟู้ดของเราเนี่ยสามารถสั่งได้ช่องทางออนไลน์เท่านั้นนะครับเรา add ไปได้เลยนะครับสู้พี่หมีซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูเดี๋ยวเราขึ้นให้ดูว่าเป็นร้านอะไรนะครับจะได้ไปตามกินกัน นะฮะ
ความจริงมีอย่างอื่นน่ากินมากเลยนะ
วันนี้เราสั่งมาแค่นี้กด
ทำไมพี่ยัง
เอาอันนี้ไปก่อน
รอบหน้าหนูอยากสั่ง
อะไรนะ
หนูให้กินปู เฮ้ยกินตรงนั้นให้หมดก่อนเถอะ
เอ้ยโหมีเอ็ดมาจาก <laughs> แดนอาทิตย์อุทัยนะมาจากญี่ปุ่นเลยกูไม่อยากเชียร์เอโกะเลยวะอยากเชียร์ฝั่งนี้ เอาใจช่วยโมเร็วถ้าเกิดว่าอันนี้เรากินเข้าไปแล้วเนี่ยต้องโดนเอโกะเป็นคนยิงเลยนะ ด้วยอันนี้นะ ไงเสียงหลอนเสียงหลอน ไปต่อเฮ้ยมาหยิบแล้วมาหยิบ เป็นอาการเป็นไงครับห้ามอ้วกอ้วกแพ้นะอ้วกแพ้นะ อ้วกแพ้เลยนะอ้วกเอาตายเลยนะอ่ะมาพี่ช่วยพี่เติมน้ำให้ พี่เติมน้ำให้พี่เติมน้ำให้ ช่วยกันสุดฤทธิ์เลย
ไม่จะอ้วกอะ
ตอนนี้เหลืออีก 4 นาทีนะครับอีก4 นาทีเข้าสู่4 นาทีแล้ว
อร่อยมากเลยนะ
เอโกะว่าไงครับ4 นาทีจะจัดการสิ่งที่มีอยู่ได้ไหม
อะไรเหลืออีก4 นาทีเหรอ
เวลาครับผม
แต่โกงเวลาปะ
เวลาเหลือ4 นาที
เติมเวลาได้ไหมอะ
ไม่ได้ครับเติมได้แต่หอยครับ
เติมเวลาหน่อยได้ปะ
เฮ้ยอันนี้นี่แกะแล้วกินไม่หมดนี่นับเป็นตัวนะ โอ้กินไปชิ้นเดียวนี่ถึงกันเลย นับเป็นตัวนะไม่ใช่ว่าแกะมาแล้วแบบไม่กินนะ
หอยเขาใหญ่อ่ะ
พูดถึงหอยอะไร
หอยเขาใหญ่
พูดถึงหอยอะไร
หอยร้านเขาใหญ่
หอยร้านพี่เขาใหญ่
หอยร้านพี่เขาใหญ่มากซึ่งอันนี้เราเอามานี่เป็นไซส์
ไม่ใช่
LL ใหญ่ที่สุดในร้านแล้วนะครับราคาเป็นยังไงไปดูตามเพจได้นะครับไปดูตามเพจของเขาได้ว่าราคาเป็นยังไงเป็นไงเวลาเหลือ3 นาทีใช่ไหมตอนนี้
จริงปะเนี่ย
เหลืออีก3 นาทีเท่านั้นเอาแล้วมึง
ไม่เอาไม่เอา
โดนแน่ๆเฮ้ยหนังยางอยู่ไหนวะ ใส่ลูกรอแล้ว
จะเอาอะไรไปสู้มันวะ
ฮะ
ดูดิดูหอยมันดิ
ก็ไม่น่าห้าวมาท้าละ อันนี้ก็ไม่น่าห้าวมาท้า ก็บอกเลยนะสำหรับแฟนๆที่ติดตามเอโกะมาอยู่นะอันนี้ ทุกคนน่าจะเห็นเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะฮะ ยิงนี่เรายิงประมาณเท่าไหร่เนี่ย ยิงจนกันเหนื่อย คือใส่ลูกเบื่อเมื่อไหร่ก็ค่อยหยุดยิง15 นาทีกินได้ขนาดไหนอุ้ยแต่พูดถึงนี่ก็ตัวแทนคนปกติแล้วกัน ผมว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเค2 นาทีเหลืออีก2 นาทีฝาที่มีอยู่เนี่ย เหลืออีก2 นาที โกยเข้าไปเดี๋ยวเราจะมีเวลาแค่1 นาทีเท่านั้นนะ1 นาทีในการให้เรียงหอยให้สูง1 นาทีเท่านั้น เอาจริงๆนะฝั่งนี้เรียงเลียดๆก็สูงกว่าแล้วเนี่ย
ทีแล้ว
โอ้นี่เดินวนไปจนปวดหัวน่าจะนาทีสุดท้ายแล้ว เขาดาวนะอีกครึ่งนาทีครับผม
อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อีกครึ่ งนาทีเท่านั้น อันนี้เราไม่มีทดเวลาเจ็บนะพอแบบว่าเสียงสัญญาณดังขึ้นเท่านั้นนะทุกคนวางมือยกมือขึ้นอ้าปากนะครับผมให้ในปากนี่ไม่เหลืออะไรแล้วเคี้ยวให้หมดนะครับไม่มีการบ้วนใดๆทั้งสิ้นนะฮะเราถึง1 นาทีสุดท้ายแล้วเรามานั่งเขาดาวด้วยกันว่า1 นาทีสุดท้ายนี้ใครจะทำได้มากกว่ากันนะครับแต่ไม่เป็นไรอันเนี้ยเราอาจจะเห็นโมโมกะกินน้อยเขาอาจจะมีความสร้างสรรค์ในการเรียงเปลือกหอยก็ได้นะอาจจะสูงกว่าซึ่งอันนี้เรามีเครื่องวัดเป็นตลับเมตรนะฮะอันนี้แน่นอนนับถอยหลัง30 วิครับผม30 วิ อันนี้ยังไงโอ้โหที่อยู่ในจานไม่อยู่ในปากนี่ก็นับนะนับเป็นตัวนะเอาออกนะ
เผ็ดอ่ะ
อีก30 วิอีก3
อ๋อ
10 วิสุดท้ายไงครับ10 วิสุดท้าย9 8 7 6 5 4 3 2 1หยุดครับผมทุกคนยกมือยกมือยกมือเลยเคี้ยวให้หมดเคี้ยวให้หมดแล้วยกมือครับผมยกมือเลยโอเคทีนี้เราจะเห็นแล้วนะว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยสูสีกันมากแค่ไหนเรามาถามความรู้สึกก่อนมานั่งเรียงหอยกันนะครับความรู้สึกก่อนนั่งเรียงหอยเรามาฝั่งพี่สาวคนโตกันเลยเป็นไงบ้างครับเอโกะ
งานเข้าไม่น่าไปนั่งแบบออย่างเงี้ยไม่งั้นหมดแล้วอ่ะไม่นั่งเยอะเลย
คือมีความแบบอ่อยอ้อยอิ่งตอนช่วงประมาณ3 นาทีแรกนะเอโกะ
ทำไปทำไม
กินไม่หมด ทำอะไรโมโกงเวลาเหรอ ฮะ
ย้อนเวลา
โมย้อนเวลาเหรอมีตัวที่ย่างทิ้งไว้ไหม
ไม่มี
นี่ถ้าย่างทิ้งไว้ไม่กินนี่โดนเหมือนกันนะ
หมดเกลี้ยง
โอเคทีนี้เรามา นับเวลาถอยหลัง1 นาทีสุดท้ายในการมาเรียงหอยกันแต่เดี๋ยว
นับหอยก่อนนะเพราะหนูต้องเอาออก กินไม่ทันทั้งหมด7ตัว
1 2 3 4 5 6 7 8ออก8ฝาครับผมเอาออก8 ฝา
เฮ้ย 7
เอา
1เนี่ย1ตัว2ตัว3ตัว8ตัวมาจากไหนหายไปไหนตัว
โอเคโอเค
โกงปะ
นึง
โอเค
เนี่ย
โอเคออก7ฝาผมเอาออกให้เลย7ฝา7ฝานี่เอาไปให้โมเลยไหม
เอามาให้หนูเลย
7 ฝานี่เอาไปให้โมเลยนะ
เอามาให้หนู
เนี่ย
ให้โมเลยนะ
เลย
เอาให้โม
เอามาให้หนูเลย
ในฐานะที่เหลือ อันนี้จะเป็นตัวช่วยนะสุดท้ายโมพี่ช่วยเราได้แค่นี้แหละ
ได้ด้วยเหรอ
โอเค เรามี15 นาทีตอนนี้ตั้งเวลา1 นาทีหรือยัง
เวลาเริ่มกินจริงๆหนูของหนูแค่12 นาทีเองหนูเอาอีกตั้ง3นาทีต้องหัวเวลาให้หนู
เราจะตั้งเวลา1 นาที โอเค ทีนี้นะ1 นาทีในการเรียงหอย2คนพร้อมไหมเอโกะโมพร้อมไหม
ชิลมาก
พร้อมค่ะ
เอโกะโมพร้อมนะสำกัดเรียงหอยใครเรียงได้สูงกว่ากันโดยที่ไม่ล้มนะจ๊ะล้มแค่ไหนเอาแค่นั้นซ้ายพร้อมขวาพร้อม
สูงสุดนะ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ3 2เริ่มครับ เอาละเรามีเวลาแค่1 นาทีนะฮะในการที่จะมาประดิษฐ์ประดอยหอยนะฮะภายใน1 นาทีโอ้โห กูเห็นมึงเรียงแล้วไม่น่าทันวะ เอาเร็ว เอาความสูงนะเอาความสูงนะ เอาแล้วผ่านไป10 วิแล้วนะผ่านไป10 วิเฮ้ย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 ประติมากรรมมาว่ะประติมากรรมหอยรอบนี้ นี่เหมือนว่าไปเล่นอยู่ร้านบุฟเฟ่บ่อยนะท่าทาง ไปเล่นอยู่ร้านบุฟเฟ่บ่อยนั่นนั่นนั่นยังไงฮะใครทำถล่มกี่นาทีแล้วตอนนี้เหลืออีก15 วิสุดท้ายหอยที่ไม่เอาขึ้นนี่เราไม่นับเลยนะหอยที่ไม่เอาขึ้นนี่เราไม่นับเลยนะจริงๆเราไม่นับเลยเอาแล้วเอาแล้วโมโมกะโมโมกะใครโลภตอนนี้ซวยตอนนี้แหละเอาแล้วอุ้ยมี step มี step อุ้ยฝั่งนี้ดูดีอ่ะฝั่งนี้ดูดีมาก หมดเวลาครับผมยกมือขึ้นครับยกมือขึ้นหมดครับหมดครับตอนนี้เราจะมาดูกันนะว่าทั้งสองคนนี้ใครได้หอยสูงกว่ากัน
ป่าแล้วดูหูสูงจังเลย
เอา ฝั่งของ
ยังไงก็แพ้
พี่สาวก่อนแล้วกันอ่ะ กล้องมาดูครับ ไม่เห็นว่ะ <laughs> โอเคทุกคนเห็นว่าเท่าไหร่เนาะโอเคเดี๋ยวผมดูเองมั่งว่าเท่าไหร่ เราจะนับเป็นเซนติเมตรนะอันนี้ได้มาทั้งหมดประมาณ32เซนติเมตร ประมาณ1ฟุตกว่าๆนะครับเรามาดูฝั่งโมโมกะกันบ้างโมว่าไม่ต้องวัดหรอกไปโดนยิงเลยดีกว่า <laughs> ไปมอบได้เลยนะ
โอ้ 38
เอ้ยอย่าให้ หูอะไรหูอะไรปึ๊บกล้องเห็นเนาะทั้งหมดเท่าไหร่โมกะพูดมา อ่ะ มาโมได้ทั้งหมด26เซนผู้ชนะก็คือเสียงปรบมือให้เอโกดังๆปุ๊บทีนี้ก็ สำหรับ part ตอนนี้เนี่ยก็จบลงเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราไปดูต่อในจุดของทำโทษ
พร้อมยัง ไม่พร้อมได้ปะพร้อมยัง
อย่างนี้แหละ
อุ้ยไม่เอาไม่เอาใกล้ไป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 ไม่เอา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 
ชน เอา แล้วยิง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  ยิง
เจ็บเจ็บมาก
ดึงสองครั้งยิง โอ้ยยิงหัวอย่างเดียวเลยเหรอ
อุ้ย
แล้วเราก็มานั่งเบียดกันก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะยังไงเราก็ฝากร้านสู้พี่หมี ออกเสียงให้ถูกสู้พี่หมีไม่ใช่ซูพรีมนะครับสู้พี่หมีนะครับซึ่งมีอาหารทะเลซีฟู้ดเยอะมากๆเอาไว้เราแก้มือไหม
ได้
เราแก้มือนะ รอบหน้านี่ถ้ามีอะไรดีๆส่งมาได้เลยนะจ๊ะเราพร้อมจริงๆโมโมกะพร้อมที่จะแก้แค้น
อยากให้แก้แค้นเอโกะยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยค่ะ
ก็ถ้ายังไงเข้ามาดูถึงตรงนี้ยังไงก็ฝากไหมกดไลค์กดแชร์
กดซับตะไคร้
กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับช่องอะไรเอ่ย โอ้สุดยอดนะครับฟังรู้เรื่อง
เอโกะโซ
นะครับแล้วก็เราเนี่ยเราเริ่มมี LINE แอดแล้วนะครับก็เดี๋ยวขึ้นมาตามนี้ แอดกันมาได้แล้วที่สำคัญเรามี LINE กลุ่ม VIP ด้วยสามารถเข้ามาพูดคุยแบบ
Exclusive สุดๆเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าโมเป็นคนตอบ <laughs> เพราะว่าเอโกะเป็นคนไม่ตอบเพราะว่าเอโกะกินทั้งวันเลยค่ะ
<laughs> โอเคถ้าไปไม่ถูกเข้าที่เดียวเลยนะครับกับ aikosohungry.com นะครับขึ้นไปแล้วกดได้เลยนะครับรีบๆกดไปกดไปกดไปกดดิก็นั่นแหละเดี๋ยวเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะกินต่อกันอย่างอร่อยอร่อยแล้วนะครับสำหรับร้านสู้พี่หมียังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันบ๊ายบายทุกท่านบ๊ายบาย